โอ้โห คุณผู้ชมคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เดือดสุดๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่ตรงไหนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวนะคะ กรณีดราม่าเวทีนางงามค่ะ เวทีประกวด MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้มีการประกาศปลดฟ้าผ่าประเทศกัมพูชานะคะ จากการเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดในครั้งนี้ เนื่องจากว่าคุณผู้ชมคะทางด้านฝั่งเจ้าภาพการจัดงานอย่างกัมพูชานะคะ ไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาข้อตกลงของการเป็นเจ้าภาพได้คุณผู้ชม ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคือเดือดอย่างต่อเนื่องจริงๆ และไม่รู้ว่าจะไปหยุดที่ตรงไหนนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอย่างล่าสุดนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อทางด้านนะคะ ND Miss Grand Cambodia สองผัวเมียโป๊ะค่ะ เอารัฐมนตรีมาอ้างนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าโดนหนักจริงๆ เพราะว่าทางด้านของ ND Miss Grand Cambodia นะคะ ก็ได้พูดบอกว่าในพิธีต้อนรับวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ งานจัดขึ้นในช่วงเช้า บอกว่าจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวมาก็ไม่มีนะคะ บอกจะมีคนมาร่วมงานประมาณ สี่ห้าร้อย แต่ถึงเวลางานนี่คือมาไม่ถึง สามสิบถึงสี่สิบ คนคุณผู้ชม ทีนี้นะคะพอบอสรู้เนี่ยบอสก็ต้องรีบวิ่งไปบอกพิธีกรนะคะว่ารัฐมนตรีไม่มาแล้วนะไม่ต้องประกาศชื่อ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้บอสณวัฒน์เนี่ยปี๊ดหนักมาก ว่าจัดงานยังไงนะคะทำไมดีลไว้แล้วรัฐมนตรีไม่มา และงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ก็ถึงหูรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวที่แคมโบเดียไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางด้านมามิเทริซานะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อค่ะเรื่องโศกโศเกนนะคะ รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวกัมพูชา เรื่องถูกเชิญมาร่วมงาน MGI แล้วท่านไม่มา ว่าท่านเนี่ยรับรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ และท่านไม่รู้เรื่องเลย ND Cam ไม่ได้เชิญตั้งแต่แรก อีกทั้งยังคุณผู้ชมคะพอท่านทราบเรื่องราวแล้วเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ให้นะคะ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตค่ะรวมถึงนะคะ แฟนนางงามเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้คุณผู้ชม ทั้งบอกนะคะว่านี่คือสิ่งที่กระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาจะต้องออกมา take action นะคะ เพื่อไม่ให้ชาวโลกเหมารวมว่านี่คือมาตรฐานของประเทศ แต่เป็นแค่เพียงความไม่มีอาชีพของบริษัทที่จัดงานเท่านั้น ดูกันว่าบอสเรากับแคมนะคะ ใครพูดเรื่องจริง ตอนนี้ความจริงเริ่มปรากฏแล้ว เอาละสินะคะ ความจริงของปัญหาเริ่มออกมาละ อีกทั้งยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาเหมือนกันนะคะ ทั้งบอกว่ามันจะเข้าข้างกันเหมือนเดิมเชื่อสิ ผิดถูกไม่สนนะคะ ว่าแล้วคนประเทศนี้ตอแหลเก่งทั้งประเทศแคมโบเดีย ถ้าเรื่องจริงงามไส้นะคะ อายไปทั่วโลกคิดเอาเองว่านางงามทั่วโลกมากี่ประเทศ เขาก็ต้องไปบอกต่อปะซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเหล่าบรรดาชาวเน็ตรวมถึงแฟนนางงามค่ะแห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้อย่างเยอะแยะมากมาย ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะ เรื่องราวนี้เนี่ยจะจบลงยังไง จะจบลงไปในทิศทางไหนอันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ